สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้โบราณอีกหนึ่งต้นนะคะ ให้เพื่อนๆดูใบก่อนค่ะ เห็นไหมคะ เป็นไม้ใบแปลกแล้วก็ใบสวยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูใบเขานะคะ จะเป็นใบเดี่ยวแต่เขาจะเป็นแฉกค่ะเพื่อนๆ ใบเขาอะค่ะจะแยกเป็นใบแต่ละใบเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นแฉกเป็นลักษณะแฉกคล้ายๆกับ เหมือนกับใบเมเปิ้ลนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เป็นใบที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะแยกใบออกมาแล้วเขาจะมีเป็นกลุ่ม ใบเขาจะแยกแต่ละอันแล้วก็มีเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็เป็นแฉกนะคะ ซึ่งเรา ชอบความมีเสน่ห์ของใบอะค่ะ เหมือนดอกไม้เหมือนผีเสื้อนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือใบที่สมบูรณ์เนาะเนี่ยนะคะ ใบที่สมบูรณ์แล้วก็ใบที่ออกมาใหม่เห็นไหมคะเขาก็จะเริ่มมาจาก 3 ก่อนนะคะ จาก 3 เขาก็จะเริ่มมาเป็น เนี่ยค่ะ เริ่มจาก 3 แล้วก็เริ่มจาก 2 แล้วก็เริ่มแตกมาเรื่อยๆนะคะ น้องต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าต้นไข่เน่าค่ะ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะคะ เราไปได้มาจากคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนเก่าคนแก่นะคะ ขายของอยู่ที่ตลาดจตุจักรมีนบุรีนะคะ คุณยายอายุ 70 กว่าแล้วนะคะ เขาจะขายแต่ต้นไม้โบราณโบราณนะคะ บ้านคุณยาย คุณยายเป็นคนที่เกิดที่นี่นะคะ แล้วก็มีไม้โบราณเยอะแยะเลยนะคะ เราเห็นใบอะค่ะ เราก็แบบ ต้นอะไรไข่เน่า ไข่เน่าอะค่ะ มันจะเป็นลูกดำๆอะค่ะเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าคนจะรู้จักหรือเปล่า บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะคะ โดยมากจะเป็นเด็กต่างจังหวัดอย่างเราเนี่ยค่ะจะรู้จักนะคะ จะเป็น ผลไม้สีดำอะค่ะ แล้วก็มันจะออกแบบหวานๆถ้าจะให้เปรียบอะค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับลูกพรุนประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าเราเปรียบนะคะ สรรพคุณอันนี้ยังไม่ได้ค้นคว้า แต่ว่าไม้โบราณนะคะ สรรพคุณเยอะแยะแน่นอนค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เรานำน้องมาปลูกไว้กับต้นตะขบนะคะ เพราะว่าพื้นที่เรามีพื้นที่น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าน้องจะมีผลให้เราภายในกี่ปี เพราะว่าต้นไม้โบราณโดยมากอะค่ะ เขาจะเกิดผลได้ยากนะคะ เราแค่ขอชื่นชมใบสวยๆของเขาอะค่ะ ก็ พอใจแล้วนะคะ น่ารักแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาเขามารวมนะคะ มารวมกับน้องตะขบนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในล้อยางรถยนต์เก่านะคะ ที่เพื่อนบ้านให้มานะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะชอบสะสมไม้โบราณโบราณนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ มีอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างอะค่ะ เดี๋ยวจะลองเด็ดให้ดูนะคะ เพราะว่าที่เราเด็ดเนี่ย เพราะเดี๋ยวเราต้องตัดกิ่งอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องเขาแตกใหม่นะคะ ไม่ได้ให้เขาเป็นทรงสูงมาก เพราะว่าเรา เลี้ยงไว้ดูใบนะคะ <laughs> ชอบใบเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะมีผลให้ทานกี่ปีนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะใบน่ารักเลยค่ะเพื่อนๆ มี 5 ใบแต่ว่าขึ้นมาก่อนนะคะ แรกๆก็จะเป็น 3 ใบนะคะ 3 ใบขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเป็น 3 ใบหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีใบที่ 4 ที่ 5 ออกมาแบบนี้ แล้วก็มีใบที่ 6 ที่ 7 ออกมาแซมแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แค่ใบอะค่ะก็สวยแล้วนะคะ ลายใบรูปแบบของใบเนี่ยค่ะน่ารักเลยแล้วว่ามันเหมือนดอกไม้เหมือนผีเสื้อ แล้วแต่จินตนาการนะคะ เนี่ยค่ะเป็นไม้โบราณที่หายากมากๆนะคะ ก็คือน้องชื่อแต่น้องชื่อไม่ค่อยเพราะเนาะเขาเรียกกันว่าต้นไข่เน่านะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า พอน้องโตกี่ปีเราจะได้กินผลนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ใช้แบบพันดูใบไปก่อนเนาะนะคะ ยังมีต้นไม้อีกมากมายนะคะ ที่เราเก็บสะสมไว้ที่เป็นไม้โบราณนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นไข่เน่านะคะ กับใบสวยๆ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มีนา Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ ใบอ่อนๆก็สวยนะ